มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ใครที่กำลังรอชมภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตเกาหลี ที่ขอบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักวงนี้อย่างแน่นอน กับวงซูเปอร์จูเนียร์นั่นเอง หนุ่มๆมาจัดคอนเสิร์ตบ้านเรากี่ครั้งกี่ครั้งยอดขายบัตรก็ถล่มทลาย กลับมาคราวนี้กับคอนเสิร์ต Super Junior World Tour Super Show 5 in Bangkok ก็เป็นคอนเสิร์ตที่มีผู้ชมมากที่สุดในประเทศไทย ถึงกับต้องเปิดรอบการแสดงถึง 2 วัน ซึ่งเมื่อวันที่ 3 และ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาณ Impact Arena เมืองทองธานี ก็หนาแน่นไปด้วยชาวเอลฟ์ไทย ที่มาให้กำลังใจซูเปอร์จูเนียร์ของพวกเขา ซูเปอร์จูเนียร์เปิดโชว์ด้วย intro สุดอลังการ ต่อด้วยเพลงสุดฮอตอย่าง Mr. Simple ที่งานนี้ทำเอาแฟนคลับได้แดนซ์กันมันสะใจ ต่อด้วยอีก 2 เพลงรวดกับโบนามานาและ Super Girl และตลอดคอนเสิร์ตซูเปอร์จูเนียร์ก็เรียกเสียงกรี๊ดพร้อมโชว์ที่จัดเต็มกับแสงสีเสียง รวมไปถึงเวทีที่ออกแบบมาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอย่างถึงใจ จะกรี๊ดกันแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตกันก่อนเลยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เป็นมากกว่าคอนเสิร์ต แต่ถือเป็นงานกระชับความสัมพันธ์ระหว่างซูเปอร์จูเนียร์และเอลฟ์ไทย ซึ่งเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งหน้าแฟนเพลงไทยก็ยังเหนียวแน่นเหมือนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกเช่นเคย รวมไปถึงหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์เขาก็เอาใจมาเทให้แฟนๆชาวไทยเช่นเดียวกันแน่นอนค่ะ
Oh my super girl，你是我的 baby girl，看不见你的美丽，平凡背后的魔力。